ได้
อืม ทำไมมันถึงไปไม่ได้หรอก
รถมันตอนนี้มันเป็นบันได
อืม
ทำไมขึ้นรถ ถ้าใช่ แล้วซ่อมขับรถคันนี้ไหมฮะ ปีนขึ้นไปเลยปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป จุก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 ปีนอันนี้ได้แล้วก็ปีนนี้แล้วก็ปีนมันนั่งตรงนี้ แล้วซีมอสก็ปีนเข้าออกมา แล้วก็ปีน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 มาซีมอสนั่งตรงนี้ แล้วคุณแม่
นั่งตรงไหน
ซิมอสก็ปีนมานั่งเกาะกับซีมอสข้างๆแล้วก็ยิงปืนปัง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  ยิงฟ้าเลย ยิงรถ ยิงรถถัง แล้วก็ยิงข้างคันนี้ด้วย ปังซุป พัง เนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ซื้อคุณหมา
หืม
ซื้อคุณหมา
ไม่ได้เป็นคุณหมอชื่ออะไรครับ
ซื้อชิมะคะ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายครับ
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายชิมะครับ
ชื่อจริงสิครับ
ฮะ
ชื่อจริงที่มีนามสกุลด้วยสิครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับอะอะไรครับ
นิมนต์
ไม่ใช่
ฮะ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียนสาธิตสังพัฒน์มือสงคราม
เหรอครับ
ครับ
อยู่ชั้นอะไรครับ
อยู่ชั้นล่าง
อยู่ชั้นล่าง อ๋อพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อสงกรานต์ตางขุน
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อสาธิมนนันตา
แล้วซีมอสชื่ออะไรลูก
และแม่ชื่อ พี่บุญฮะ
อะอะไร อาทิอะไร
อธิบดี
นามสกุล
นามสกุล
จอนนะ
นอนขุน
เก่งมาก สวัสดีครับด้วย ครับ
แหม